สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมุมมองทองคำจะเป็นอย่างไร เรามาวางแผนเทรดไปด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้นะ ถ้าเพื่อนๆเทรดทองอยู่แล้วนะคะ สแกน QR code นะคะ เปิดพอร์ตกับเรานะคะ ทุกการเทรดมี rebate คืนโคตรคุ้มอะนะคะ เริ่มต้นจากเมื่อวานนี้เลยนะคะ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงหนักมากเลยมากกว่า 8,000 จุดนะคะ ไม่มีข่าวอะไรแต่ราคาก็ปรับตัวลงอย่างรุนแรงสาเหตุมันมาจากปัจจัยในเรื่องของการที่ว่ามีรายงานเข้ามานะคะว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงนะคะระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะคะทำให้ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีความน่าสนใจน้อยลงนั่นเองนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือทรัมป์เนี่ยได้เสนอนะคะเสนอชื่อสกอตนะคะเบสเซนต์นะคะซึ่งจะให้ดำรงตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คนนี้นะคะมีชื่อเสียงในเรื่องของการบริหารและก็การกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีทำให้ทองคำปรับตัวลดลงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวในช่วง 4 ทุ่มนะคะก็คือ CB Consumer Confidence หรือความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะเพื่อนๆก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะคะ ราคาเนี่ยปัจจุบันนะคะลงมาอยู่ในโซนแนวรับที่ 2,604 และ 2,614 และราคาได้มีการ rebound ขึ้นไปประกอบกับ RSI นะคะอยู่ในฝั่งของ Oversold ทำให้มุมมองของเรานะคะ ราคาอาจจะมีโอกาสที่จะ rebound ได้ การเทรดในวันนี้จะเป็นการเทรดหวังว่าราคาจะ rebound ขึ้นนะคะ โดยจุด buy ของเราจะอยู่ที่ 2,604 และ 2,616 เก็บกำไรที่ 2,642 หากราคาต่ำกว่า 2,600 ให้พิจารณา cut ฝั่ง buy ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือการวางแผนเทรดประจำวันนี้ ขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่โชคดีมีกำไรกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ